ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่า ชาวหลอน ดินแดนที่รวมตำนานหลอนทั่วทุกสารทิศมาไว้ที่นี่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกตำนานหลอน ด้วยนะครับ ซิ่นเหี่ยน มาจากภาษาอีสาน แปลว่า ผ้าถุง หรือผ้าซิ่นที่ขาดจนสั้น หลายท่านคงเคยได้ยินมาบ้าง หากอยู่ในแถบพื้นที่ภาคอีสาน ตั้งแต่อีสานเหนือ จรดอีสานใต้ วันนี้เราได้นำเรื่องราวตำนานชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ต้องเผชิญกับความโหดร้ายบนโลก จนกลายมาเป็นเรื่องราวสุดสยองขวัญ ชวนขนหัวลุก เมื่อในครั้งอดีตที่ผ่านมา มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง ว่ากันว่ามีสองแม่ค้าเล่ เป็นแม่ลูกกัน เป็นชาวยวน ผู้เป็นแม่นั้น อายุค่อนข้างมากแล้ว ส่วนลูกสาวก็เป็นสาววัย20ต้นๆ ผิวพรรณหน้าตาดี ทั้งสองคนหาบของค้าขายเล่ในภาคอีสานไปเรื่อยๆ พอขายของหมดค่อยเดินทางกลับบ้าน รอบหนึ่งอาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์ หรือหลายสัปดาห์กันเลยทีเดียว ถึงจะพากันวนกลับบ้านครั้งหนึ่ง สองแม่ลูกหาบของขายเล่ไปเรื่อยๆ ขายบ้าง แลกข้าวบ้าง แลกเกลือบ้าง ตามวิสัยของพ่อค้าแม่ค้าสมัยก่อน พอค่ำคืนก็จะอาศัยสุขศาลาหรือศาลาวัดต่างๆ พักนอน พอรุ่งเช้าก็ออกเดินทางหาบเล่ขายของต่อไปเรื่อยๆ จนมาหลังๆผู้เป็นแม่นั้นเจ็บป่วยออดๆแอดๆ ร่างกายไม่ไหว เริ่มออกหาขายของไม่ได้ ผู้เป็นลูกสาว จึงได้ออกหาบเล่ ขายของอยู่เพียงลำพัง สาวแม่ค้ายวนเป็นคนหน้าตาดี ผิวพรรณดี แต่ไม่มีใครทราบชื่อของเธอ และเธอมักจะมีลูกค้าหนุ่มๆเที่ยวมาจีบบ่อยๆ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด อาจเป็นเพราะเธอเหนียมอาย ที่ยังพูดภาษาไทยไม่ชัด และไม่ค่อยได้สุงสิงกับชายใด นอกเหนือจากการค้าขายไปแล้ว เธอก็ไม่ได้สุงสิงหรือว่าพูดคุยกับผู้ชายใดเลย คงมุ่งเน้นแต่การค้าขายของเธอ พอข้าวของหมดแล้ว ก็กลับบ้านไปหาแม่เท่านั้น ถึงกระนั้นก็ยังมีหนุ่มๆเที่ยวมาจีบอยู่ไม่เว้นแต่ละวัน จนกระทั่งในที่สุด ก็มีข่าวว่าเธอ ได้ชอบพอกับชายหนุ่มหมู่บ้านหนึ่ง และเกิดได้เสียกัน จนสาวแม่ค้าเล่นั้นตั้งครรภ์ ส่วนฝ่ายชายนั้น กลับมีลูกมีเมียแล้ว โดยที่หญิงสาวเองไม่ทราบมาก่อน และฝ่ายชายเองก็ไม่รับผิดชอบใดๆต่อเธอ พอเธอไปตามหาสามีที่บ้าน ก็โดนภรรยาของเขานั้น ไล่หนีเหมือนหมูเหมือนหมา ผ่านหาเรื่องทำร้ายทุกทีไป ด้านสามีของเธอเองก็ไม่ได้ช่วยปกป้องแต่อย่างใด ตรงกันข้าม กับผลักไสไล่ส่งเธอให้ไปไกลๆ แม่ค้าสาวเสียใจมาก เพราะเป็นรักครั้งแรกของเธอ และเธอไม่กล้ากลับบ้านตัวเอง เนื่องจากออกมาบ้านครั้งนี้ค่อนข้างนานมากแล้ว และพอรู้ว่าตัวเองท้อง จึงไม่กล้ากลับไปสู้หน้าผู้เป็นแม่ ท้องก็โตขึ้นทุกวัน ประกอบกับเงินทองที่ค้าขายมาได้ ด้วยความไว้วางใจ เธอจึงเอาเงินทองทั้งหมดนั้น ให้ฝ่ายชายเป็นผู้เก็บไว้แต่เพียงผู้เดียว แต่เมื่อเรื่องราวเป็นอย่างนี้แล้ว เธอจึงหมดสิ้นความหวัง หญิงสาวไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ไม่มีเงินทองใช้สอย ของที่ขายก็ขายหมดแล้ว แม้เธอเป็นคนขยัน หาของงานชาวบ้านทำ แต่เนื่องด้วยพูดภาษาไทยไม่ชัด และชาวบ้านไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าของเธอ จึงไม่มีใคร กล้าจ้างงาน และเมื่อไม่มีงาน ไม่มีเงิน ก็ไม่มีอาหาร ด้วยความหิวโหย วันหนึ่ง เธอจึงเริ่มลักขโมยของในตลาดมากิน จนเจ้าของร้านเขาจับได้ จึงโดนเจ้าของร้านทำร้ายจนบอบช้ำ และหลบหนีเข้าไปพักอยู่ในวัด ชาวบ้านเห็นเข้าก็มองว่าไม่เหมาะสม จึงพากันรวมตัวกันขับไล่เธอ ให้ไปพักที่ศาลากลางน้ำท้ายวัด เธอจึงได้ที่นั่นเป็นที่พักพิงประจำ พอได้หลบแดดหลบฝน ตอนนี้หญิงสาว ไม่คงเหลือสภาพความสวยงามอีกแล้ว เนื้อตัวของเธอนั้นแปดเปื้อนสกปรก เสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ย ท้องก็เริ่มโต สติสัมปชัญญะเริ่มไม่ปกติ อาจเนื่องจากเกิดความกดดันหลายๆอย่าง ต่อมาจึงกลายเป็นคนเสียสติไป ชาวบ้านในตลาดหรือในหมู่บ้าน เห็นจนเป็นอาจิน ทุกๆวัน เขาจะเดินตามท้องถนนไปแอบหยิบของในตลาดมากิน บางคนเห็นเธอท้องโต พอสงสารก็ให้อาหารมากิน บางคนก็ไล่ตะเพิดหนีอยู่เป็นประจำ เสื้อผ้าที่เธอนุ่งติดตัวนั้น เป็นผ้าถุงผ้าซิ่น ก็ขาดวิ่นสั้นเตียน จึงเป็นที่มาของชื่อ อีผีบ้าซิ่นเหี้ยน ที่ชาวบ้านเรียกเธอ และเธอเองมักจะเดินตามทาง แล้วก็ร้องเรียกร้องไห้ไปเรื่อยๆ ปากก็พร่ำว่า นั่นผัวกู ลูกกู ซ้ำๆ เดินผ่านใครๆก็พูดแต่ประโยคนี้ จนเป็นที่น่าเวทนาของผู้ที่พบผ่าน แต่ก็ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแต่อย่างใด ค่ำวันหนึ่ง เหตุร้ายเกิดขึ้นกับเธอ ณ ที่ศาลาริมน้ำหลังวัด เมื่อมีชายฉกรรจ์ 2-3 คน แอบย่องมาหาเธอที่ศาลาน้ำริมวัด เพื่อหวังทำไม่ดีไม่ร้าย เธอนั้นขัดขืนจนสุดชีวิต และเธอเองก็ถูกทำร้ายร่างกายทุบตี และโดนข่มขืน และนั่นคือวันสุดท้ายที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เพราะผ่านมาอีก2 วัน มีคนพบศพของเธอ ลอยคว่ำหน้ามาติดอยู่บริเวณสะพานศาลาไม้หลังวัดนั่นเอง ชาวบ้านนำศพของเธอขึ้นมาฝังตามมีตามเกิด ไม่มีญาติสักคนที่แสดงตัว เพราะเป็นคนต่างถิ่น ไม่มีแม้กระทั่งชาวบ้านมาร่วมงาน เพราะไม่มีใครรู้จักเธอ เธอจึงกลายเป็นศพไร้ญาติ มีเพียงสัปเหร่อที่นำศพของเธอไปฝังอยู่ในป่าช้าของวัดแห่งนั้น หลังจากนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านเริ่มพบความไม่ปกติ เพราะวิญญาณของเธอเริ่มออกมาหลอกหลอนชาวบ้านแถบนั้นอย่างหนัก ทั้งโยม ทั้งพระ ทั้งเณร โดนกันหมด วิญญาณแห่งความเครียดแค้นของเธอนั้น ถูกระบายออกมาในรูปแบบของความอาฆาตมาตร้าย ทุกคืนวันเพ็ญ วิญญาณของเธอจะมานั่งปรากฏกาย แกว่งขาอยู่ตรงสะพานท้ายวัด ตรงจุดที่พบศพของเธอนั่นเอง ซึ่งก็ใกล้กับถนนลูกรังเส้นท้ายวัด ถ้าเผื่อมีคนที่สัญจรเส้นทางไปมาตรงนั้น เป็นต้องโดนดี บ้างก็โยนศีรษะใส่ บ้างก็แลบลิ้นยาวลงมาถึงขา บ้างก็ห้อยหัวลงมาจากต้นไทรริมทาง ผมยาวลากพื้น หนักสุดก็เห็นจะเป็นควักลูกออกมาให้ดูกันสดๆ เป็นที่น่าสยดสยองของผู้ที่เดินผ่าน วิญญาณของผีซิ่นเหี้ยน คอยหลอกหลอนชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมา โดยไม่ละเว้นแม้ลูกเด็กเด็กแดง คนแก่คนเฒ่า สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ผู้ผ่านไปผ่านมาแถบนั้นอยู่นานนับปี แม้มีหมอผีมาทำพิธีขับไล่ หรือชาวบ้านช่วยกันรื้อค้นสะพาน และศาลาท้ายวัดออกไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผลแต่อย่างใด เนื่องด้วยวิญญาณของเธอนั้นอาฆาตร้ายแรง กลับกัน พอรื้อสะพานและศาลาออกแล้ว ผีซิ่นเหี้ยน กลับมาปรากฏกายอยู่ริมถนน อยู่ช่วงทางโค้งต้นไทรใหญ่แถบนั้นอยู่เป็นประจำ ชาวบ้านล่ำลือกันว่า เธอต้องการให้เกิดอุบัติเหตุ เพื่อหาตัวตายตัวแทน บ้างก็บอกว่าผีซิ่นเหี้ยนนั้น ต้องการคนไปอยู่ด้วย โดยเฉพาะผู้ชาย พอเดินผ่าน มักจะได้ยินเสียงดังมากับลมว่า ผัวกู ลูกกู ผัวกู ลูกกู และก็มักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆ มีผู้เสียชีวิตหลายศพอยู่ในจุดนั้น จนกว่าเธอจะพอใจ มีชาวบ้านสร้างศาลเพียงตาไว้ณต้นไทรตรงจุดทางโค้ง เพื่อให้ผีซิ่นเหี้ยน และผีตายโหงต่างๆ ที่เสียชีวิตณจุดนั้น หลังจากสร้างศาลเพียงตาตรงต้นไทรแล้ว มีชาวบ้านฝันว่าเห็นแม่ค้าหาบของเล่ เป็นหญิงสาวสวย เดินมาบอกว่า ฉันจะไปแล้วนะ ฉันจะกลับบ้านแล้ว จากนั้นก็เดินหันหลัง หาบของเล่ หายไปกับความมืด หลังจากนั้นไม่ถึง1 เดือน ก็มีข่าวการล้างป่าช้าบริเวณวัดแห่งนั้น เป็นวัดที่ฝังศพของผีสาวซิ่นเหี้ยนอยู่ และหมอพราหมณ์ขุดพบศพของเธอและลูกขึ้นมา ทำพิธีทางศาสนา เหตุการณ์ผีซิ่นเหี้ยน จึงค่อยๆเงียบหายลงไป แต่ในสมัยนั้น ถ้าพูดถึงชื่อผีซิ่นเหี้ยน ทั้งอีสานเหนือจรดอีสานใต้ ต่างก็ได้รับฟังถึงเรื่องราวความเฮี้ยน ในการหลอกหลอนผู้คนอย่างหนักลักษณะต่างๆกันออกไป จนมีคนเล่าขานสืบสานต่อกันมาถึงตำนาน ผีซิ่นเหี้ยน จนถึงปัจจุบัน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานหลอน ตามประวัติที่ได้ยินได้ฟังมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่ มิได้มีเจตนาลบหลู่บุคคลหรือพื้นที่ใดๆ ขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรื่องเล่าชาวหลอนครับ